นี่นะคะ Spraynam นะคะจะทำการลอยตัวค่ะ
สเปรย์น้ำ เออสเปรย์
อยู่ข้างบนเลยครับ
<coughs>
มาน้ำ
ทีนี้สเปรย์น้ำ
มือมือห้ามจับด้านบนนะครับ จับเฉพาะตรงนี้ ใช่ จะตกใจอะไรก็ห้ามจับบนนี้
เออไม่ต้องจับเชือกอย่างเดียว
ครับ ใช่เดินลงข้างล่างก่อนเลยครับ
ลงข้างล่าง
อ่า
อ้าวสู้สู้ป้าน้ำสู้สู้ป้าน้ำสู้สู้
ก็ได้อ่า ก็ ก็ไม่ต้องแรงครับ ปล่อยตัวได้ตามสบายนะ
<coughs> ปล่อยตัวเลยตามสบายเลยน้ำ
พร้อมก็ได้เลยครับ
อืมได้เลยอ้าวหนึ่งสองสาม
ทำไปได้เลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมป้าน้ำเห็นไหมป้าน้ำเก่งไหมล่ะป้าน้ำเก่งไหมป้าน้ำเก่งไหมนอน นอนไงนอนไงนอนป้าน้ำป้าน้ำป้าน้ำถึงแล้วจักเกลือ
ไม่มีใคร
ไม่มี
นะคะ มาแล้วมาแล้ว มาพร้อมกันเลย
พนังกับพี่เลียจับมือพร้อมกัน
ถ่ายรูปหน่อย
มาแล้วป้าน้ำมาแล้ว
กดสีแดง
นี่ไงป้าน้ำมาแล้วป้าน้ำมาแล้ว
อื้อหือ
ปีนปีน
สวยงามสวยงามน่าสนุกมาก
เที่ยวเราเมืองกันเราตรงนั้นนะ
เออหันไปยากที่ใครดูมุม
สนุกไหมคะ
สนุก สนุกค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มาดูสาวเก่งสาวน้อยกำลังมา <laughs>
เห็นไหมจ้าเห็นไหม
เออเบียนพร้อมเบียนพร้อม
เห็นไหมจ้านี่ไงพี่ย่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เออเลียมาแล้ว
ย่ามาแล้วย่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
เลยอ่ะ
เอ้ยเห็นไหมเอ
เย้ เลียเก่งมากมาก
อเอ อเออ
สนุกอะ
เออไปเลยเลยได้เลยได้เลยนั่นไงเขาเก่งไหมล่ะ
เก่ง
อ่าหนูทำให้เหมือนพี่เขานะ
นะแต่หนูไม่มี
นั่นไง อ่าหนูไม่มีเออเห็นไหมพี่ลิยาไปโน่นแล้วโน่นไงโน่นไงพี่ลิยาโน่นแล้วโน่นไงเห็นไหมเห็นไหมไอ้
ไปแล้ว โอ้
เป็นตะมวนเนาะอันนี้
เออเนี่ยวะ เออ
ที่เป็นตะมวนแท้
เออมวนใช่ปะ